สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตร1เม็ดเดียวมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ 29 กันก่อนเนาะ วันที่ 29 ก็ให้เด่นไปที่ 2 5 แล้วก็ 3 เนาะวิ่งรูดที่ 2 นะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะออก 622 นะคะ พี่น้องจ๋าเด่นที่ 2 มานะคะ วิ่งรูดที่ 2 มานะคะ แล้วก็ตัวเจาะเข้าตัวที่เน้นด้วยนะคะ 22 เนาะส่วนล่าง 91 ก็หลุดไปนะคะ พิเศษบนออก 355 นะคะ เด่นที่ 5 มานะคะ พี่น้องจ๋ามือนี้คือมีแต่เบิ่นแท้เนาะพี่น้อง ล่าง 71 นะคะ 71 นี่มา 4 วันแล้วเนาะพี่น้องจ๋า71 นะคะน้องหมูก็หลุดไปเนาะปกตินะคะ 977 นะ7มาอีกแล้วพี่น้องจ๋า7เบิ้ลมาอีกแล้ว แล้วก็ล่าง 52 นะคะน้องหวึงเข้า 25 ตัวที่เน้นด้วยนะคะ เข้าที่ตัวกลับเนาะ ต่อ VIP นะคะ VIP ออก 021 นะคะ 21 เข้าตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าส่วนล่าง 48 ก็หลุดไปเนาะ สูตร1เม็ดเดียววันนี้เข้าไปที่3คู่นะคะเกือบ4คู่เนาะเกือบแตก4หน่อยนะคะ เข้าไป3หน่อยเนาะค่ะ เฉพาะกิจเข้า22เนาะปกติเข้า ออก52น้องหึงมี25นะคะ แล้วก็ VIP ออก21ตรงๆนะคะ ยังไงเรามาตามต่อกันของวันที่30เนาะสำหรับสูตร เม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวเนาะพี่น้องจ๋า ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มาดูตัวเด่นเนาะพี่น้องจ๋าตัวเด่นสำหรับของวันนี้นะคะ ตัวเด่นจะมี4นะคะ3แล้วก็0นะคะ แต่ว่าจะวิ่งรูดที่0นะคะ พี่น้องจ๋าวิ่งรูดที่0เนาะ0ก็จะมี0 0 0 1 02 02 นะคะ แล้วก็ 03 04 05 06 07 08 09 นะคะ ถ้าชื่นชอบก็สามารถตามได้เนาะพี่น้องจ๋าสำหรับรูดศูนย์นะคะ ถ้าใครไม่ชอบศูนย์นะคะ จะนำ4หรือ3ไปวิ่งไปรูดได้นะคะ สำหรับตัวที่ชอบเนาะตัวที่เน้นนะคะ ก็จะมี 00 02 04 06 แล้วก็ 09 นะคะ พี่น้องจ๋า 08 นะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนออกไปนะคะน้องหุ่นก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ รับชมเนาะที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ